สบายดีพี่น้อง มาพบกับน้าอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้น้ากะมีแนวมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะจ้าเนาะ ตื่นเต้นจ้า <laughs> อัน อิหยังก็ Google AdSense บ่จ้าเพิ่นส่งอันนี้มาให้น้าจ้า น้าก็ดีใจแฮงจ้าพี่น้อง แบบว่าบ่คิดว่ามันสิไวขนาดนี้นะจ๊ะเนาะแบบน้าก็เพิ่งเฮ็ด YouTube แบบเป็นจริงแบบเป็นจริงเป็นจังอะประมาณสิ2 เดือนแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผู้ติดตามก็ขึ้นไวแฮงเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ส่งอันนี้มาให้ก็คือน้าก็แบบผ่านเกณฑ์ของ YouTube แล้วเนาะจ้ะเนาะแต่น้าก็เพิ่นก็ส่งอันนี้มาให้น้าก็คือมีรายได้แหละเนาะจ้ะเนาะคือเฮาเปิดรับรายได้ได้แต่โดนนั่นล่ะแต่ว่าเฮาบ่ทันได้เอาเงินออกมาได้แต่ว่าเพิ่นส่งอันนี้มาก็คือเฮาเพิ่นส่งรหัสมาให้เฮาแล้วเฮาก็สิมีรายได้เพิ่นสิโอนรายได้เข้ามาให้เฮาเนาะจ้ะเนาะน้าก็ดีใจบ่คิดว่ามันสิได้ไวขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะก็แบบว่าน้าเฮ็ดมาตอนแรกเนาะก็ประมาณเดือนกว่าๆนี่ล่ะก็ให้แฟนของน้าแบบเปิดรับรายได้จากโฆษณาเนาะจ้ะน้าก็บ่เก่งบ่เก่งเพราะว่าต้องเฮ็ดทางคอมอิหยังนะเรื่องตัดต่อน้าเป็นคนตัดต่อเอง <laughs> แต่ว่าเรื่องแบบเกี่ยวกับการรับรายได้อิหยังที่แบบว่าส่งไปหา YouTube อิหยังคือแฟนของน้าเฮ็ดให้เนาะจ้ะเนาะก็คือแฟนก็เปิดรับรายได้ให้น้าประมาณเดือนกว่าแล้วก็ส่งอันนี้ไปส่งที่อยู่ไปเพิ่นก็ส่งอันนี้มาให้น้าก็รอประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์กว่านี่ล่ะพี่น้องเสื้อสิได้เนาะจ้ะเนาะก็มื้อนี้มันก็มาฮอดแล้วเนาะจ้ะเนาะน้าก็ดีใจน้าก็รอเวลาอีหยังมาส่งน้าก็นึกว่าเออเป็นของ Google เป็นของ YouTube ส่งมาให้หรือเปล่า แล้วก็ดีใจเนาะจ้ะเนาะมันก็เป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่เฮาแบบว่าตั้งใจเฮ็ดบ่คิดว่ามันสิได้ไวขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะคนที่แบบว่าเฮ็ด YouTube ใหม่ๆอิหยังซี้ก็อย่าพาวท้อเลยจ้าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆลงคลิปบ่อยๆอิหยังซี้เนาะจ้ะเนาะก็คือน้าตอนแรกน้าก็บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ด YouTube อิหยังเลยเดะแบบเห็นเขาเจ้าเฮ็ดแบบมีผู้ติดตามมีอิหยังซี้เฮาก็คิดว่าเออเฮาเฮ็ดแล้วสิมีคนเบิ่งบ่อิหยังซี้นะก็ถึงแบบว่ามีคนมาเว้าว่าเออ เฮ็ดแล้วผู้ใดสิเบิ่งมึงอีหยังซี้นะ <laughs> ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งก็มีคนแบบสนใจอีหยังซี้เนาะบ่คิดว่าสิมีคนสนใจคนอยากเบิ่งเฮาหลายปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ นาก็เฮ็ดก็สิ2 เดือนแล้วล่ะพี่น้องนาก็จำบ่ได้แต่ว่าเพิ่นก็ส่งอันนี้มาให้ก็คือนาผ่าน ผู้ติดตาม 1,000 คนเนาะอันที่เพิ่นว่าสิผ่านแล้วก็คนเบิ่ง4,000 ชั่วโมงว่านาก็ผ่านตั้งแต่อาทิตย์กว่า2 อาทิตย์แต่ละนาเฮ็ดมาน่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่าที่ว่าแบบเปิดรายรับได้รับ <laughs> บ่ผิดบ่ถูกอะดีใจเนาะพี่น้อง <laughs> เปิดแบบว่ามีรายได้จังซี่นี่ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วก็ที่ส่งอันนี้มา YouTube เพิ่นส่งอันนี้มาให้นาก็รวมๆแล้วก็ประมาณ3 อาทิตย์ก็รวมๆเฮ็ด YouTube นำแหน่ก็ประมาณ2 เดือนแล้วล่ะพี่น้องก็คือดีใจแฮงจ้ะ นาก็อยากขอขอบคุณ คนที่ติดตามคนที่มาคอมเมนต์ กดไลค์ให้นาเนาะจ้ะเนาะผู้เพิ่นเบิ่งโฆษณาให้นานำจ้าแบบว่า ให้นามีรายได้อีหยังซี้นาก็อยากขอขอบคุณขอขอบใจเด้อค่ะแบบว่าถ้าบ่มีคนเบิ่งคนกดไลค์กดแชร์จั่งซี้นาก็คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็อาจสิบ่หลายเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเฮาก็ภูมิใจว่าเฮาเฮ็ดได้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คนที่เฮ็ด YouTube ใหม่ๆก็อย่าฟ้าวท้อเด้อจ้ะ ก็ให้ลงคลิปบ่อยๆให้สู้จ้ะ <laughs> นาก็ดีใจก็เลยมาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นาก็อยากฝากถึงคนที่เฮ็ด YouTube ใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งช่องของนาเนาะนาก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าอย่าฟ้าวท้อให้เฮ็ด เฮ็ดลงคลิปบ่อยๆอย่าฟ้าวท้อจ้าบางคนก็เป็นปี2 ปีจั่งผ่านเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็5-6 เดือนบางคนก็บ่ถึงปีคือจั่งนาจั่งซี้ก็2 เดือน2 เดือนกว่านาก็ผ่านก็มีแบบได้รับรายได้ มีรายได้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะมันอาจสิบ่หลายมันก็ พอได้แบบว่า คือจั่งนามีลูกจั่งซี้ก็ตีไปก็คือแบบพอได้ซื้อนมให้ลูกซื้อนั่นซื้อนี่นั่นล่ะ มันก็อาจสิบ่หลายเพราะผู้ติดตามเราก็ยังบ่หลายเนาะจ้ะเนาะนาก็อยากเป็นกำลังใจให้ ให้สู้เด้อจ้าเด้อ ก็สิมีคำถามหนึ่งเนาะจ้ะเนาะที่คนถามนาเข้ามาว่าเฮ็ด YouTube เนี่ยได้เงิน อีหลีบ่มีรายได้อีหลีบ่นาก็สิตอบตรงนี้เลยเนาะว่ามีจ้าได้รายได้มีรายได้ แต่ว่ามันก็สิบ่ได้หลายแบบเพราะว่าเราก็ เพิ่งเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ มันก็ตามผู้ติดตามอิหยังจั่งซี้ล่ะจ้า อนาคตต่อไปคันผู้ติดตามเฮาหลาย คนเบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณาจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ เฮาก็สิมีรายได้หลายขึ้นเนาะจ้าเนาะ มันก็ต้องใช้เวลาแล้วล่ะจ้าพี่น้อง นาก็มาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เป็นคลิปสั้นๆ เนาะจ้า ว่านาได้อันนี้มาเนาะ อิหยังก็เขาเอิ้นเมลบ่ รหัสอิหยังนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ก็มาอัดคลิปสั้นๆ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า นาก็ดีใจ <laughs> ก็นากะสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ก็ฝากพี่น้อง FC กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ดนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้นาเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า